โอ้อยู่ไหนอะ
แล้วมึงอยู่ตรงไหนกูถามหน่อย
อยู่ในห้องนอนอะมาดูหน่อยเร็ว
ห้องนอนแล้วในนั้นมีคนหรือเปล่า
โอ้ มีเยอะแยะเลยเพราะมีซอมบี้ด้วย เดี๋ยวนะโอ๊ก เดี๋ยวนะ มึงจะบ้าเหรอโอ๊ก
อะไรอ่ะ
มันซอมบี้มันเข้ามาไม่ได้อะโอ๊กดูดิแล้วเราจะยิงมันยังไง
ก็แค่กูทำให้มันเสมือนจริงเฉยๆว่าแต่ว่าเรา หลบภัยอยู่ในบ้านอะไรเงี้ย
แล้วเราจะมีโอกาสได้ไปยิงมันไหมเนี่ย
เฮ้ยประตูจะไม่เปิดจ้ะ
โอ้โห
มึงเข้ามาเดี๋ยวนี้มึงเข้ามาเดี๋ยวนี้
โอ้ อ๋อเป็นงี้นี่เองเหรออ๋อเข้าใจละ
อย่าเปิด
อ้าว ซอมบี้ ซอมบี้ ไอ้เช่นติดรถเข็นไอ้สัตว์โอ้โอ้ไอ้โอ้มีซอมบี้ มีซอมบี้อยู่ตรงนี้ เร็วออก มีซอมบี้ มีซอมบี้
ไหน สวีบอม
อ๋อแล้วโอเค
เตรียมพร้อมให้ดีนะ โอเคมายืนประจำบ้านแถวนี้นะ
เจ๊ไปสู้จริง
เดี๋ยวเราจะออกไปช่วยคนที่อยู่บนโซฟาเตียงกัน
นี่เท่ไหม
เดี๋ยวดูฝีมือท่านผู้ใหญ่บ้านกันนะครับ มันมาเมื่อไหร่เราถอยครับ
เราคอยเฝ้าดูพวกนี้อยู่เนี่ยเตรียมพร้อมฮะ
เดี๋ยวนี้เลยสอง
ส่อง
เล็งได้
อ๋
สองนี่เฉย
อส่อง
โอเค3 2 1
ไปถอย
โอเคกูรู้แล้ว
เอาแล้วกันเริ่มละเริ่มบู๊แล้วมันเอ้ยระวัง ต้านได้ต้านได้ เดี๋ยวนะไอ้ชิ้นนี่มันไปยิงใส่ตำรวจพ่อมึงเถอะ
โอเค ทางลงและออกเลยวาย
ไม่ไหวไม่ไหว โอ๊ย เชี่ย
เฮ้ย ช่วยชาวบ้านครับอ้าวโดดไม่รู้แล้ว
อ้าวเดี๋ยวนะ อะไรฮะเนี่ยอะไรครับคุณโอ๊คครับอะไรครับ พายุลงครับพายุลงพายุลงนะครับคุณโอ๊คครับพายุลงครับ
เดี๋ยว ให้ผู้หญิงคนเดียวมาโบ๊ทได้ไง
ชิบหายวะ ชิบหายโอ้ไปแล้ว
เพื่อ
ปิดตู้ ปิดตู้ อ้าวชิบหาย
บอกอยู่ว่ามันเอา
ปิดตู้ ประตูไม่ปิด
กูก็เป็นอะไรวะเนี่ย
ประตูไม่ปิดทำไมวะโอ้โห
เป็นใคร
ประตูไม่ปิด
แล้วชาลีกูติดใครเนี่ย
ประตูไม่ปิด
ชาลีกูติดใครเนี่ย
โอ๊ย
เดี๋ยวไอ้ท่ายิงแปลกๆเฮ้ย
ฮะฮะฮะอะไรอะไร ใคร
เดี๋ยวชาลีดูหน้าแต่ละคน ช่วยด้วยกูบักกูบัก
คุณไปฆ่าตำรวจก็ทำไม
กูบัก โอเคเสร็จใหม่ไม่มีปัญหาพอดีชาวบ้านเขาเกิดความโลภนะครับผมอย่ามีชีวิตรอดใจจะขาดอีกแล้ว
เอ้ยทำไมหน้าตาก็ ทำไมหน้าตาก็บูดครบ
เดี๋ยว กูบักแป๊บ
ทำไมหน้าตาก็บูดเบี้ยวฮะอ้าว อ้าวหน้าแหกเลยอุ้ย เป็นไงบ้างครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกูอยากรู้เหมือนกันว่าทำไมคนนี้ไม่เห็นตายสักทีเดี๋ยวกูลองหน่อย
ไม่อึด เอาส่งไปดิ
เชิญเลยคุณป้า
ปิดตู้ปิดตู้ ดูเดี๋ยวมาดูผลกันนะครับผมว่าเขาจะตายไม่ตาย <laughs> ฟังจากเสียงก็น่าจะรู้
เฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ยเชี่ย
เตอร์
ชิบหายด็อกเตอร์
อ้าว
อุ้ยอุ้ยเชี่ย ฆ่ามันฆ่ามัน เนี่ยข้าวของมันเกะกะเราไปกั้นสมรภูมิไม่ได้เราต้องหาเดี๋ยวผมหาที่เก็บฮะ โอเคโอเค
เดี๋ยวนะ
เก็บของอะ วาย
ยิงอ่ะ ร่วง ดีดีดีเฮ้ยพอแล้วพอแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว
โอเคพอแล้วใช่ไหม โอเค
เก็บตัวเปิดนะ
เอาถอยถอยสิสัตว์ ทั้งคนทั้งซอมบี้มันกระจุยกูบอกแล้วใช่ไหมอย่าขวางกระสุนไอ้พวกส้นตีน ก็หมดไปแล้ว เข้าไปลูกหนึ่ง
เฮ้ย
อันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่ได้ตั้งใจฮะ
มึงเอาโซฟาอะไรไปติด
ก็บอกมันเกะกะมันเกะกะอ้าวอย่ามาหรอก
ผนังไอ้สัตว์ แต่นี่มึงกูอย่าบอกอย่าเพิ่งเปิดประตู
ไม่ได้เปิดประตูหลุด
หุย
จะเอามันใส่กลับคืนยังไงล่ะทีนี้
แล้วมึงไปทำท่าไหน
เป็น เหี้ยพ่อ ไม่มีด่า เชียอะไรวะเนี่ย Why Help me Help me เอาไปเอาไป
เดี๋ยวหาของอะไรมากั้นก่อนประตูมันก็รออยู่นั่นแหละไอ้นี่มันก็บู๊จังเนาะ
โอ้ย
โอเคมึงชอบบู๊มากใช่ไหมได้
ว้า
อุ้ยเดี๋ยวหน้าตาใหญ่นี่ไงเป็นไง
ไหน ใครอุ้ย หน้าเละเลยผีดิบสัตว์เอามันออกไป
โอ้ย อุ้ย อุ้ย มึงทำอะไร
ผมไม่รู้ครับผมขอโทษครับผมแค่อยาก โอ้ยจะเอาศพกูเอา ผมแค่อยากลองทดสอบ แรงระเบิดครับผมขอโทษครับ ลบแล้วครับ
แรงระเบิดที่อะไรเอาสกรูค้าง
ลบแล้วครับลบแล้วครับ
เดี๋ยวให้ตาย
อ้าวกูเป็นเชี่ยแล้วนะไอ้ชิเดียว อ่ะว้าย ไอ้สัส
อะ
อ๋อเพื่ออะไรครับ
เอาเฮ้ย
เพื่ออะไรครับคุณโอ๊คครับ ว้ายสัสมันจะมีอะไรวะเนี่ยมันจะมีอะไร
กูร่วงเลย
ขอโทษ
ขอโทษทีแล้วมันหายไหม
ไอ้สัส
นั่น
เล่นแม่งทุกคนเลยสัส
เดี๋ยวกูหลบมุมอ่ะ
โดนนั่นได้
เดี๋ยว อ่ะ
double kill double kill
เออหลักผล
triple kill triple kill อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวไปมาไงเหลือแต่คนพวกนี้ฮะเหลือ
มันเลยแต่ผู้หญิงแต่ทีนี้
มีกันอยู่4 คนเนี่ย
โอ๊ยแฟนไอ้สัส
ไอ้พวกนี้แม่งก็ยิงแบบไม่ตรง
ว้ายมันเข้าแล้ว
แม่งมันอยู่หลังคาได้ไงวะ
ว้าย
พอเหอะมึงอ่ะ
ก็ไอ้เชี่ยพวกเชี่ยที่ตายยากสุดแล้วไอ้พวกผู้หญิงเนี่ยว้าย
อันบังของกู
แย่แล้วโอ๊กแย่แล้วเราต้องการขอกำลังเสริมเราต้องการกำลังเสริม ไอ้โอ้ย อุ้ย
เดี๋ยวชาลี
กูจะยิงไอ้พวกนี้อยู่